นี่คือสัญญาณที่จักรวาลเปิดทางให้กับชาวราศีกุมในช่วงนี้ พลังแห่งบุญที่สั่งสมมากำลังทำงานอย่างเต็มที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา ครูบาอาจารย์สิ่งที่มองไม่เห็น กำลัง ลงมาคุ้มครองชาวราศีกุม ให้ปัญหาใหญ่ๆกลับกลายเป็นเล็กลง การเงินที่เล็กลงกลับมีมหาศาลขึ้น เพราะฉะนั้นชาวราศีกุม กับไพ่ราชาเหรียญเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ เป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็น เศรษฐีมหาเศรษฐีที่รักหา ชาวราศีกุมนักคิดนักพัฒนา ผู้ที่ล้ำยุคก่อนใครต้องบอกว่า ชาวราศีนี้เนี่ย บางท่าน หรือว่าหลายๆท่าน รู้สึกว่าตัวเองยังติดอยู่กับบ่วงกรรมเก่า กรรมเก่าที่ผูกติดอยู่กับจิตของเรามันไม่ไปไหนสักทีทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเคลื่อนที่ได้ช้า อาจารย์มีเคล็ดลับที่ สามารถจะแก้กรรมเก่าได้แบบล้านเปอร์เซ็นต์เพราะนั้น อย่าลืมกดติดตามแล้วอย่าเลื่อนผ่านคลิปนี้เด็ดขาดแชร์ไปได้ยิ่งดีที่รักขา สำหรับชาวราศีกุมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่อยู่อาศัย อันนี้ก็เด่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางอันนี้ก็ชัดมาก แล้วในเรื่องของ ตำแหน่ง ในเรื่องของ การงานที่จะต้องเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ชาวราศีกุมเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องของการเงินเรื่องของการงานจะคู่กันแต่มันจะมีในเรื่องของความท้าทายอยู่ ชาวราศีนี้ถ้าในช่วงเดือนนี้ ได้เดินทาง ได้พาตัวเองไปอยู่ณสถานที่ ใหม่ๆบอกได้เลยว่าการเงินจะ ไหลเข้ามาหาชาวราศีกุมอย่างแน่นอน แต่ชาวราศีนี้ต้องจำไว้ว่า ทุกช่วงของชัยชนะของเรา มันก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นกับเราได้ ปัญหายิ่งใหญ่ เราก็อาจจะมีศัตรูมากขึ้นเพราะฉะนั้นในเรื่องของการสื่อสาร ในเรื่องของการพูดอันนี้ก็ ขอให้ชาวราศีนี้อย่าใจร้อนเกินไป อย่าด่วนตัดสินใจเร็วเกินไป ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ได้อันนี้ก็ยิ่งดีเพราะฉะนั้น ภพกรรมที่ได้สร้างมาอาจารย์บอกนะว่าถ้าชาวราศีกุมรู้สึกว่าทำอะไรแล้วมันติดขัดไปหมด บ้านอยู่ก็ไม่ค่อยเป็นสุขอาจารย์ เคล็ดลับที่ดีที่สุดแล้วได้ผล ล้านเปอร์เซ็นต์คือการตักบาตร จะเป็นการตักบาตรในช่วงวันปกติ หรือว่าเป็นวันพระอันนี้ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เพราะฉะนั้นการที่เราตักบาตรอย่าลืมพูดถึงชื่อคน หรือว่าชื่อตัวเราก่อน ขอให้ตัวเราเนี่ยมีชีวิตเป็นยังไงในอนาคต ถ้าอยากจะให้หมดหนี้หมดสินก็ให้คิดถึงความร่ำความรวย ถ้าอยากจะให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ก็เรียกชื่อบุคคลนั้นๆอาจารย์บอกเลยว่าสามารถที่จะแก้กรรมเก่าได้แล้วก็เสริมในเรื่องของบุญใหม่ให้กับเราได้ นะสำหรับชาวราศีกุมอาจารย์ว่าเช่นนี้เพราะฉะนั้นในเรื่องของงานชาวราศีนี้ จะมีในเรื่องของอะไร ธุรกิจออนไลน์ ไพ่เดอะสตาร์เป็นตัวแทนของความสวยความงามเป็นตัวแทนในเรื่องของชื่อเสียง เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมมีโอกาสที่จะ มีผู้คนรู้จักมากขึ้นจากการที่เราได้ทำอะไร ที่มันถูกต้อง ระบบออนไลน์สมัยนี้ให้พวกเราได้ใช้เครื่องมือเหล่านี้หาเงินหาทองให้กับตัวเองได้ นะจงเปลี่ยนตัวเองจากที่ไม่เคยกล้า จากที่ขี้อาย ลองดูซิว่าไอ้เฮียถ้ากูเนี่ยแม่ออกไปไลฟ์สักวันหนึ่งเนี่ย มันถึงจะมีคนด่ากูแต่ถ้ากูได้เดือนละแสนเนี่ยกูก็เอาว่ามันคุ้มอย่างนี้ก็ดีเพราะนั้นชาวราศีนี้เนี่ย เรื่องของ เรื่องของเสน่หาอันนี้ก็มี เพราะฉะนั้นในเรื่องของเพศตรงข้าม ก็จะทำให้ชาวราศีนี้ มีความ กังวลมีความลังเล ผู้หลักผู้ใหญ่ ใครที่จะต้องทำงานไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีอำนาจ มีบารมี ต้องบอกว่าชาวราศีกุมมีโอกาสที่จะได้ขึ้นตำแหน่งมีโอกาสที่จะได้รับผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นจาก หัวหน้าเจ้านายหรือว่าผู้ที่มีอิทธิพลเพราะฉะนั้นการฟังผู้ใหญ่อาจารย์บอกเลยว่าดี แต่ก็ต้องดูด้วยว่าผู้ใหญ่คนนั้นกะโหลกกะลาปัญญาอ่อนหรือเปล่า ต้องดูด้วยดูว่าสิ่งที่ผ่านมาชีวิตเขาเป็นยังไงในปัจจุบัน ไม่ใช่ว่าใครพูดอะไรเราก็เชื่ออย่างนั้นไปหมด นะสำหรับชาวราศีชาวราศีกุมเนี่ย ราชินีพระจันทร์เพราะฉะนั้นดาวจันทร์มีอิทธิพลเกี่ยวกับเรื่องของอะไรจิตใจของเรา ชาวราศีกุมเป็นผู้ที่มีจิตใจอ่อนโยนแต่ก็เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆแล้วชาวราศีนี้เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่นเสมอ แต่หลายๆครั้ง ก็ไม่ค่อยจะเห็นอกเห็นใจตัวเอง หรือหมายความว่าในช่วงเดือนนี้ชาวราศีกุมอาจจะมีในเรื่องของอะไร นิมิต หรือว่าความฝันที่มันเหมือนกับจริง นั่นเป็นสัญญาณที่บอกว่าชาวราศีกุมกำลังจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นตามความฝัน แต่ถ้าฝันร้ายทำยังไงล่ะอาจารย์ ง่ายที่สุดตักบาตรให้เจ้ากรรมนายเวรหรือหมายความว่าสถานที่อยู่อาศัยของเรา เจ้าที่เจ้าทาง เราอาจจะไปทับที่ทับทางของท่านก็ได้นะอาจารย์ว่าแบบนี้ละกันสำหรับชาวราศีนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้น เกิดจากบุญเก่า เกิดจากสิ่งที่ชาวราศีกุมได้สร้างมาตั้งแต่อดีตชาติหรือว่าณชาติปัจจุบัน ใครที่รู้สึกว่าตัวเองติดขัด อย่าลืมทำตามที่อาจารย์บอก แก้กรรมได้ล้านเปอร์เซ็นต์ที่ราคาอ้าวสำหรับเรื่องของการเดินทางชาวราศีนี้มีโอกาสที่จะได้คบค้าสมาคมกับชาวต่างชาติหรือว่าคนแดนไกล หรือหมายความว่าชาวราศีกุมใครที่อยากจะพาตัวเอง ไปทำงานในยังต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเบลเยียม ไม่ว่าจะเป็นเยอรมนี ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา หรือจะเป็นออสเตรเลีย ในเรื่องของสัญญาในเรื่องของเอกสารสำคัญสำคัญ จะผ่าน ชัดเจน ท่านใดอยากจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์เทพ ก็แอดไลน์มาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก หก อันนี้แอดไลน์ได้เลย ส่วนในเรื่องของรายละเอียดค่าครูค่าวิชาให้กดดูตรงคำว่าเพิ่มเติม แล้วท่านใดไม่รู้ว่าชีวิตจะไปทางไหนจงเปลี่ยนที่กระเป๋าสตางค์รุ่นคลาสสิก หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย รุ่นพรีเมียม สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ผ่านพิธีปลุกเสกมหาเทวาพุทธาภิเษกกระเป๋าเปรียบเสมือนที่อยู่ของเงินเพราะนั้นกระเป๋าสตางค์ถ้าเรามีที่อยู่ให้กับเขาสุดท้ายแล้วเขาจะมาหาเรานะชัดเจนแบบนี้เลยเอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของการทำบุญตักบาตรถวายสังฆทานใครที่เคยร่วมบุญสร้างวัดหรือว่าบริจาคให้กับการกุศลหรือว่าผู้ตกทุกข์ได้ยากอานิสงส์ในครั้งนี้จักรวาลจะจัดเรียงสิ่งดีๆให้กับชาวราศีกุมให้ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ส่วนเรื่องของครอบครัว ชาวราศีกุมมีโอกาสเสียเงินเสียทองให้กับครอบครัวหรืออาจจะหมายความว่าญาติพี่น้องหรือว่าเป็นลูกๆที่จะต้องใช้เงินมากกว่าปกติอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วส่วนในเรื่องของสุขภาพเนี่ยตำแหน่งสุขภาพไพ่สองดาบหมายความว่าเป็นเรื่องของสายตาหมายความว่าเป็นเรื่องของการอักเสบหรือหมายถึงในเรื่องของอะไรการผ่าตัดแต่ก็เป็นการผ่าตัดเล็กๆเพราะนั้นการดูแลอะไรแต่เนิ่นๆจะดีกว่า เหมือนกับรถที่เราเอาไปเข้าศูนย์แต่ร่างกายของเราปีปีหนึ่งเราแทบจะไม่เคยเช็คร่างกายเลย สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็คือสุขภาพอาจารย์บอกเลยว่า ชีวิตหนึ่งของอาจารย์เนี่ยผ่านชีวิตที่มันโคตรยากมาแล้วแต่เราก็ผ่านมาได้ ใครที่กำลังรู้สึกท้อแท้อยู่รู้สึกว่าตัวเองเกิดมาแล้วลำบากทำไมชีวิตมันเหี้ยขนาดนี้ว่าอาจารย์จะแก้ไขยังไง บ่ายแก่ๆของวันหนึ่ง ถนนยางมะตอยที่กำลังเดินทางกลับบ้านจากโรงเรียนบ้านท่าข้ามมาถึงบ้าน ของอาจารย์ที่อาจารย์อาศัยอยู่กับยายก็ประมาณหนึ่งกิโล ในช่วงเย็นวันนั้นอาจารย์เนี่ยพอถึงบ้านเสร็จยายมีคำพูดอยู่คำพูดหนึ่ง บอกว่า เองสามพี่น้องจะต้องกลับไปอยู่กับพ่อที่กรุงเทพอาจารย์บอกเลยว่านั่นเป็นสิ่งที่ โลกใบนี้มันมืดไปหมด นั่นคือทุกข์แรกแล้วก็เป็นทุกข์ที่รู้สึกว่ามันกระทบในเรื่องของจิตใจของเรามาก ในช่วงบ่ายวันหนึ่ง วันต่อมาเปอร์โยสามศูนย์ห้าสีเขียวพ่ออาจารย์ขับรถมารับเราทั้งสามคน เด็กสามคนนั่งเรียงกันอยู่เบาะหลังอาจารย์บอกเลยว่าทั้งสามคนร้องไห้ อาจารย์คิดเลยว่า เราจะไม่ได้ไปเล่นกองฟางกับญาติญาติอีกแล้วกับเพื่อนๆอาจารย์จะไม่ได้ไปเล่นน้ำคลองอีกแล้วจะไม่ได้ไปเก็บมะม่วงกระท้อนตอนที่ฝนตกหนักๆลมแรง จะไม่ได้กินอาหารฝีมือยายจะไม่ได้เอากะละมัง นั่งเป็นเรือไปเก็บดอกสโหนอีกแล้ว ตลอดเส้นทาง อาจารย์จำได้เลยว่าอาจารย์เนี่ยร้องไห้ตั้งแต่อารันจนถึงกรุงเทพจนไปถึงบ้านพ่อก็ยังร้องอยู่ อาจารย์มองออกไปทางหน้าต่างอย่างเดียวมองจำภาพ ที่จะต้องเราจะไม่ได้เจอเป็นภาพต้นไม้เป็นรูปเอ่อเป็นภาพของทุ่งนา ภูเขา แล้วสิ่งที่อาจารย์คิดไว้มันก็เกิดขึ้นจริงหรือว่าอาจารย์สะกดจิตตัวเอง มันมีหลายครั้งที่สามคนพี่น้อง กินไข่น้ำไข่น้ำหมายความว่าน้ำเปล่าๆเนี่ยแล้วก็ใส่ไข่เข้าไปแล้วก็ใส่เกลือ กินกันสามคนพี่น้องตอนนั้นอาจารย์อยู่ป สี่ เด็กป สี่ กินอาหารเยอะอยู่แล้วเพราะอยู่ในช่วงเติบโต แล้วก็มีหลายๆครั้งที่พ่ออาจารย์กับแม่เลี้ยงเนี่ย อาจารย์ไม่ได้ดราม่าอะไรนะแต่หมายความว่าชีวิตคนเราต้องเจอวิกฤต ทุกครั้งที่พ่ออาจารย์กับแม่เลี้ยงทะเลาะกันแล้วจะผ่านมาถึงลูกๆเสมอ อาจารย์ก็จะไปหลบอยู่ตรงซอกเล็กๆของอาจารย์ตรงมุมของห้องมืดๆตรงมุมนั้นมันจะมีโต๊ะกินข้าวเนี่ยอาจารย์ก็เอามาเป็นห้องของอาจารย์เล็กๆแล้วก็มีหนังสือเรียนอยู่ตรงนั้น แล้วทุกครั้งที่เกิดการ พ่อกับแม่แม่เลี้ยงทะเลาะกันอาจารย์ก็จะโดนหางเลขคือการถูกตี ทั้งสามคนพี่น้องเพราะเอาเป็นว่าในเรื่องของชีวิตจริงเนี่ยอาจารย์บอกนะว่าไม่มีใครควบคุมอะไรได้เลย อาจารย์ควบคุมชีวิตตัวเองไม่ได้ สุดท้ายแล้วจำไว้นะว่าการที่เราคิดดีแล้วเราก็ลงมือทำสิ่งดีๆมันจะเป็นเกราะป้องกันให้กับชีวิตเราและก็ครอบครัว แล้วถ้าท่านใด อยากจะเสริมบุญอยากจะร่วมบุญอยากจะช่วยเหลือคนผู้ตกทุกข์ได้ยาก ท่านใดอยากจะร่วมบุญกับอาจารย์ซื้อรถวีลแชร์ให้กับโรงพยาบาลแหลมฉบัง ก็ตามเบอร์บัญชีนี้กสิกรไทย หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด หก ห้า สุพิชยาละวะเปารยะ ยอดบุญตอนนี้อยู่ที่ แปดหมื่น กว่าบาท ใกล้แสนแล้วเดี๋ยวใกล้ๆสักประมาณสักช่วงปลายปลายปีหรือว่าต้นปีอาจารย์จะนำเงินไปซื้อรถวีลแชร์แล้วก็ ส่งให้กับโรงพยาบาลแหลมฉบังหลังจากโรงพยาบาลแหลมฉบังแล้วอาจารย์ก็จะมาทำตรงที่โรงพยาบาลสิรินธรตรงอ่อนนุช เคยสังเกตไหมว่าทำไมเหล่าเศรษฐีเหล่าเจ้าสัวต่างๆมักจะทำบุญบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาล นั่นคือความลับที่เหล่าเศรษฐีรู้ว่าเขาจะได้อะไรกลับมามันคืออานิสงส์ที่แรงมากๆเพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นการตักบาตรไม่ว่าจะเป็นการทำสังฆทานหรือช่วยเหลือ การกุศลต่างๆสามารถทำให้เราหมดกรรมได้แล้วก็เสริมบุญของเราได้ ในความเชื่อที่บอกว่าเรายิ่งเอาเงินไปทำบุญที่วัดมากเท่าไหร่เราจะได้ยิ่งได้บุญเท่านั้น พวกเราเข้าใจผิดทั้งหมดเพราะสุดท้ายแล้วพระก็ได้แค่มีอาหารกินแล้วก็เผยแผ่ศาสนา วัดวาที่นอนก็มีจ่ายแค่ค่าน้ำค่าไฟพระพุทธเจ้าของพวกเรา เพียงแค่มีชีวิตอยู่เพื่อจะเผยแผ่หลักธรรมเท่านั้นก็คือการบิณฑบาตให้พวกเราได้ทำความดีได้แบ่งปันขัดเกลาจิตใจของเรา การทำบุญทุกครั้งเป็นตัวเงินจะไปตันอยู่แค่วัดแต่การที่เราได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ได้ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากมันคืออานิสงส์ที่สูงมากๆจะทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น ส่วนท่านใดที่มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของ ที่อยู่อาศัย มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งประธานตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาจารย์มีวิธีวิชาเล็กๆที่อยากจะมาบอกให้พวกเราทำเองได้เลยก็คือ หลายๆท่านไม่รู้ว่าจะวางพระไว้ตรงไหนดี ถ้าเป็นห้องพระ จะอยู่ชั้นบนชั้นล่างไม่ต้องไปสนใจ แต่สิ่งที่สำคัญจะต้องหันหน้าออกมาทางประตูเสมอ ต้องหันหน้าออกมาทางหน้าบ้านเสมอ อันนี้คือกฎข้อแรกสำหรับการตั้ง ประธานของบ้าน หรือบางท่านอาจจะมีรูปของ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หนึ่ง สอง สามได้หมดนั่นถือว่าเป็นตำแหน่งประธานและก็เป็นตำแหน่งในเรื่องของผู้มากด้วยบารมี ส่วนท่านใดที่มีบ้านหรือว่าที่อยู่อาศัยตรงกับทางสามแพร่ง มันมีวิธีแก้อยู่แต่อาจารย์บอกว่าทางสามแพร่งไม่ได้แย่เสมอไปมันดีในเรื่องของการพาณิชย์แต่มันไม่ดีสำหรับที่อยู่อาศัย เพราะฉะนั้นถ้าบ้านเราอยู่ในทางสามแพร่งแต่ถนนที่มันวิ่งเข้ามาหาเรา มันเป็นธาตุเดียวกับเรา เราก็จะเกิดความโชคดีคูณ เขาเรียกว่าคูณร้อยเท่าไปด้วย แต่มันก็ต้องมีอะไร ไปเสริมหรือว่าปกป้องเราอาจารย์เนี่ยเป็นคนเกิดธาตุไฟ สมมุติว่าอาจารย์ซื้อบ้านแล้วตรงนั้นเป็นทางสามแพร่งพอดิบพอดีแต่ทางสามแพร่งนั้นเนี่ย มันเป็นทางทิศใต้ มันก็จะส่งเสริมดวงชะตาของอาจารย์ ธาตุไฟกับธาตุไฟก็จะส่งเสริมกัน หรือว่าตรงนั้นอาจารย์เกิดธาตุไฟแต่ไอ้ถนนที่วิ่งเข้ามาหาอาจารย์ เป็นตำแหน่งอ่าเป็นถนนที่มันอยู่ทางทิศตะวันออกอันนี้ก็ยิ่งเสริมอาจารย์เป็นพันเท่า เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราอย่ากังวลมากแล้วอย่าให้สินแสมาหลอกแดกเรา อะไรทำได้เราทำ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเรื่องของหน้าบ้าน หน้าบ้านก็เหมือนหน้าเรา <coughs> ถ้าหน้าเราเปิด เงินจะเข้ามา หน้าบ้านถ้าสกปรกเงินทองจะไม่เข้า แล้วยิ่งบ้านไหนทะเลาะกันบ่อยๆมีปัญหาบ่อยๆเงินกระเจิดกระเจิงหมด หน้าบ้านต้องสะอาด ถึงของจะเยอะแต่ก็อย่าให้สกปรก แล้วในตำแหน่งหน้าบ้านหรือว่าตำแหน่งธาตุไฟนกแดงเนี่ยอาจารย์บอกนะ ไม่ได้หมายความว่า มันจะต้องโล่งจนไม่มีชีวิต มันจะต้องมีไม้เข้ามาช่วยด้วยเพื่อจะส่งเสริมธาตุไฟนะเพราะฉะนั้นบางคนแบบแหมไอ้เหี้ยเห็นร่องนิดเดียวแม่อัปมงคลอัปมงคลพ่อมึงตาย นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้อาจารย์บอกเลยว่าหลายหลายครั้งที่สินแสทำอะไรแล้วก็ แน่นอนถามว่าอาจารย์เทพมึงทำเพื่อเงินหรือเปล่าก็ทำเพื่อเงิน แต่บางอย่างที่พวกเราสามารถทำเองได้ก็เอาไปทำ ที่ทำทุกวันนี้มาแหกปากดูดวงทุกวันเนี่ยเพื่ออะไรเงิน แต่การที่เราจะหาเงินหาทองไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปเบียดเบียนใคร ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปพูดจาลบหลู่เพื่อให้คนอื่นดูแย่แล้วตัวเองดูดีเพื่อเงินทองจะไหลมาหาเราอาจารย์ไม่เชื่อในเรื่องสิ่งนี้ อาจารย์เชื่ออย่างหนึ่งว่ากรรมดี พบกรรม หรือว่าเราอยากจะลดกรรมอะไรบางอย่างเนี่ยอาจารย์ต้องบอกนะว่า ในเรื่องของการพูดดีคิดดีทำดีถือว่าเป็นการเปิดโชคเปิดลาภให้กับเรา สิ่งที่เราพูดจะเป็นจริงเสมอนะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ทิ้งไว้เท่านี้สำหรับเรื่องของ บ้านช่องที่อยู่อาศัยขายกระเป๋า ใครไม่อยากดูก็ไปดูรายการอื่นตอนนี้ต้องทำมาหาแดกทีละขา เรื่องของกระเป๋าสตางค์เนี่ยต้นเหตุทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดขึ้นจาก หนังสือเล่มนี้คุณคาเมดะจุนอิชิโร่เขาบอกว่ากระเป๋าสตางค์ทรงยาวเป็นกระเป๋าสตางค์ที่รูปทรงดีที่สุดเหมาะกับธนบัตร ถึงแม้ว่าเราจะใช้เงินไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่สุดท้ายเงินจะกลับมาหาเราเอง กระเป๋าสตางค์อาจารย์บอกเลยว่าการใช้กระเป๋าสตางค์ถือเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์ คนญี่ปุ่นแล้วทำไมต้องเชื่อคาเมดะคุณคาเมดะเป็นที่ปรึกษาให้กับประธานบริษัทธุรกิจทั่วประเทศญี่ปุ่นแล้วก็เป็นคนที่ตรวจสอบบัญชี บริษัทต่างๆเขาเฝ้าสังเกตว่าทำไมคนที่รวย ถึงได้ใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาวกันทุกคนก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็คิดต่อไปว่าถ้าคนรวยส่วนใหญ่ใช้ได้ผลเราก็ใช้ได้ผลเช่นเดียวกัน หลายหลายครั้งที่คุณคาเมดะตรวจสอบบัญชีแล้วเห็นว่าบริษัทที่ประสบความสำเร็จ ประประธานจะใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาวเสมอ เพราะฉะนั้น มันมีกฎใหญ่ๆอยู่สองกฎ กฎแรกคือ กฎคูณสองร้อยหมายความว่าให้เอาราคาของกระเป๋า คูณสองร้อยเข้าไปนั่นคือรายได้ต่อปีที่เราจะได้ กฎข้อที่สองต้องเป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาวแบบนี้เท่านั้น อาจารย์บอกเลยว่าการที่อาจารย์ไปเจอหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ขณะที่อาจารย์ได้เดินทางไปทำงานเนี่ยในช่วงนั้นถือว่าเป็นช่วงที่ แย่ที่สุดในการเล่นดนตรี อาจารย์นั่งรถตู้ไปลงสาวรีชัยแล้วเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้า ไปลงที่ ศาลาแดงแต่ในช่วงนั้นเนี่ยมีการเปลี่ยนเส้นทางเพราะอะไรมันเกิดการเผาบ้านเผาเมืองเกิดขึ้น นักกีฬาสีแดงอยู่ราชประสงค์สีเหลืองอยู่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิความเชื่อที่ต่างกันทำให้คนไทยทะเลาะกันโดยไร้เหตุผล แล้วก็มีความเชื่อในหลักประชาธิปไตยว่าฉันจะทำอะไรก็ได้ฉันจะไปพูดจาลบหลู่ใครก็ได้ฉันจะไปด่าพ่อล้อแม่ใครก็ได้นั่นคือหลักประชาธิปไตย ที่ต่ำมากๆนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์ได้มาในช่วงนั้นก็คือในช่วงวิกฤต ที่รายได้ลดลงอาจารย์ไปเจอหนังสือเล่มนี้ แล้วตัดสินใจซื้อกระเป๋าราคาเกือบ สองหมื่น เป็นของขวัญให้กับตัวเองอาจารย์เข้ากฎในช่วงสามปี ในช่วงสามปี <coughs> กดคูณสองร้อยเนี่ยอาจารย์ต้องบอกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง อาจารย์ต้องขอให้ชาวราศีกุมขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาประจำตัวชาวราศีนี้จงเปิดประตูทรัพย์ เปิดประตูมหาสมบัติให้กับชาวราศีกุม บุญกุศลที่ชาวราศีนี้ได้สร้างมาก็ขอให้ชาวราศี กุมมีแต่โชคลาภมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านสุขภาพแข็งแรง